สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะ ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก็จะเป็นเมนูที่หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีหรือว่า หลายๆคนก็คงจะมีเมนูนี้ประจำร้านอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับอเมริกาโน่นะครับผม แต่ว่า อเมริกาโน่ในในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่ที่เป็น อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับผม ก็เมนูนี้หลายๆที่หลายๆร้านก็มีประจำการหรือว่ามีเมนูนี้ขายกันแล้วนะครับผม แต่วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการทำอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวในแบบของผมนะครับ ผมเน้นวิธีการทำก็คือเร็วแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะฮะวิธีการทำอเมริกาโน่ผมก็ต้องมีผงมะนาวนะครับ ก็จะเป็นผงมะนาวสำเร็จเลย อันนี้เพื่อนๆมีน้ำมะนาวก็ใช้น้ำมะนาวได้นะครับ แต่ว่าผมเน้นในเรื่องของความสะดวก นะครับผม ตัวผงมะนาวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราได้รสชาติ ความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยสม่ำเสมอในปริมาณที่เท่ากันนะครับ ผงมะนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำผึ้งมะนาวกันก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ จะ ใช้น้ำเชื่อมนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร นะฮะ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็จะใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันครับ โอเค ก็จะเน้นวิธีการทำง่ายๆนะครับ ผมจะใช้น้ำร้อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับ ใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม ก็ ผงมะนาว ผงมะนาว หนึ่งช้อนชาครับ ละลายในน้ำร้อนก่อน ถ้าเกิดชอบเปรี้ยวมากก็ใส่นิดนึงก็ได้ อ่า หนึ่งช้อนชานิดๆก็ได้ อ่า เกลือไปหน่อยนึง ความเปรี้ยวก็ต้องมีเค็มตัดด้วย โอเค เติมน้ำเชื่อมลงไปครับ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ เติมน้ำผึ้งลงไปครับ ยี่สิบมิลลิลิตร เผงมะนาวนี่ผมว่าใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ช้อนชากำลังพอดีครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไปทำน้ำเอสเปรสโซ่หรือว่าน้ำกาแฟกันนะครับ ก็ตัวฟิลเตอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบ double shot ก็อาจจะใช้น้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร หรือว่า สอง ออนซ์นะครับ เมล็ดกาแฟที่ผมใช้จะเป็นของ Coffee Premier ก็จะเป็น ตัว อาราบิก้า แล้วก็เอาไป mix กับตัวเอสเปรสโซ่แบบคั่วเข้มนะครับ ตัวกลิ่นแล้วก็รสชาติกาแฟมันจะออกมาแบบหอมแล้วก็เข้มข้นนะครับ โอเคเนี่ยฮะได้แล้วครับครับน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ สองออนซ์นะครับ อันนี้จะไว้ top ด้านบนนะครับ ก็แก้วเสิร์ฟจะเป็นขนาด ยี่สิบ ออนซ์นะฮะ ตัวปากกว้าง เก้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเติมน้ำผึ้งมะนาวเราลงไปก่อน เทน้ำผึ้งมะนาวเราลงไป ปึ๊บ แล้วก็เติมน้ำเอสเปรสโซ่แล้วนะฮะ เมื่อกี้นะฮะ สองออนซ์ครับ ถ้ามีชิ้นมะนาวสดก็จะท็อปปิ้งไว้ด้านบนก็ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ มาแบ่งปันวิธีการทำในแบบของคนทำกินเนี่ยนะครับผมก็ เป็นเมนูเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับ อย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากคนทำกินครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ